แล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย นี่ฝนตกฝนตกฝนตก ตกตกคราวนี้อยู่ที่บ้านนะครับ บ้านก็บ้าน หลังนี่ฝนตกฝนตก ฝนตก ฝนตก ใช่เพลงนี้หรือเปล่าฝน อะไรนะไม่ใช่ ฝนก็ตกพรำพรำอะไรเงี้ย ฝนก็ตกพรำพรำ บ้านก็หลังสีฟ้าฟ้าแล้วก็บ้านหลังสีขาวแบบนี้แหละ หลังคาก็สีฟ้า นี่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 แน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 ่ ว้าวว้าวดีดาวดีดาวบิดบามิสบัสเดสดาเซซาซาดา ฝนก็ตกพรำพรำ กบก็ร้อง เพลงอะไรของหนูเนี่ย ฝนก็ตกพรำพรำและอะไรอีกก็ไม่รู้ คำว่าอะไรก็ไม่รู้ก็ไม่เกี่ยวนะ ก็ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวนะ อะไรของมุกหนูเนี่ยฮะ ฝนตก เห็นไหมน้ำหยดๆเนี่ย ผมก็ดีแองแดงดิดเลย ฝนก็ตกพรำพรำ ฝนก็ตก เมื่อกี้ก็ตก เดี๋ยวไปยืนตรงนั้นให้ดูนะ เห็นรอยฝนตกไหม ถึงทุกคนก็ไม่เห็นแต่ว่าเราเห็นนะครับ ลอง เนี่ยเห็นไหมทุกคนเข้าใกล้ๆเนี่ย เห็นไหมหยดใส่มือหนูเลยเนี่ย แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวปิด ลิงก์แค่นี้ก่อนนะครับ